Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมนะคะ อยู่ใน recap เพลงขนส่งนะคะของ P6 Feat กับ OGANIC เริ่มเลยคือบูมไม่มีเนื้อแต่ว่ามีน้องมาให้เนื้อนะ เครดิตเด็กชายขายเนื้อลูกหา P6 หรอคะน้องคนนี้ใช่ไหม Real Boy with Lyric from dieout อ่ะพี่บูมขออ่านเนื้อร้องตามที่น้องแปลนะคะเป็นเพลงดนตรีที่น่ารักอะได้ไหมได้ที่ขนส่งเป็นดนตรีร็อกเออบูมจะพูดยังไงเดี๋ยวเป็นจังหวะดนตรีร็อกผสมผสานเข้ามาแล้วก็เนื้อเพลงของ P6 มันก็ละมุนท่อน OGANIC ก็ละมุนคือว้าไปที่ขนส่งอย่างงี้ว่ะ MV อ่ะเหมือนกำลังเดินทางไปที่ขนส่งจริงๆใช่ไหมแล้วก็เป็นภาพ background ที่ด้านหลังเป็นกราฟิกเป็นกราฟิกอ่ะแล้วเขาก็นั่งรถกันด้วย แล้วก็นั่งเดินทางไปที่อื่น ไปตัดผมไปคาเฟ่ไปที่แบบว่ามีหมีตัวใหญ่ๆ เห็นปะเออ feel คาเฟ่อ่ะคือมันน่ารักอ่ะแล้วก็มีภาพของคล้ายๆ Powerpuff Girls แต่ว่าตัวการ์ตูนคล้ายๆกันนะคะเป็นตัวการ์ตูนผู้ชายกับตัวผู้หญิงเนาะคือมันดูน่ารักอ่ะเป็นเพลงก็เพราะอยู่แล้วอ่ะเนี่ยมีคนมาบอกว่าคนเมนเนาะรามคุณภาพที่ผสมผสานกับดนตรีป๊อปร็อกอย่างลงตัวโคตรปังเออดีเห็นไหมที่บูมบอกว่ามีดนตรีจังหวะดนตรีร็อกตรงๆถ้าคุณเข้าถึงคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ P6 จะพยายามจะ present เป็นเพลงไม่ได้อกหักอ่ะ มีความรักนะคะ in love เดี๋ยวเรามาดูเนื้อร้องกันเลยอย่างที่บูมบอกเดี๋ยวบูมอ่านตามนี้นะคะ คืนนี้เริ่มจะหนาว ฉันก็เหงา ตอนที่ฝนตกอันนั้นก็คือไม่ชอบหน้าฝน อันนี้ใช่ปะอันนี้ตอนที่ฝนตกก็คือก็เหงา อันนี้ก็เหงาเห็นไหมอย่างที่บอกคือฝนตกมันก็เหงาเนาะ นอนกอดกันจนเช้าก่อนจะว้าไปที่ขนส่ง นอนกอดกับเธอจนเช้าใช่ไหมพอเช้ามาปุ๊บสลึมสลือตื่นแล้วก็อยู่ดีไปโผล่ขนส่ง ก็คือสลึมสลือไปที่ขนส่งแต่สภาพตอนที่เดินทางคือลืมไปแล้วอะกูเดินทางไงวะก็เหมือนว่ากูว้าไปแล้วค่ะที่ขนส่ง ค่อนข้างที่จะร้ายมั่นใจว่าไม่มีใครเอาผมลง เฮ้ยเราก็ bad พอตัวว่ะกูมั่นใจว่าไม่มีใครเอากูลงแน่นอน เหมือนว่าโลกใบนี้จะมีเพียงฉันและเธอแค่สองคนแน่ท่านนี้ผมชอบ โลกใบนี้ก็คือมีเธอกับฉันนะคะก็อยู่ในโลกของกันและกันมีความสุขต่อไปเบอร์หนึ่งนะเลิกคิดเลิกคิดผมไม่ได้ซีเรียสเลย อย่าไปคิดอะไรที่ไม่ดีผมไม่ได้ซีเรียส just you and I like ที่ใช้เรียกเธอประมาณนี้น่าจะใช่นะคะ เรียกแทนกันว่าเป็น you กับ I อย่างนี้ไหม you you I I I love you ไง Shorty you take me to another world เธอทำให้ฉันเหมือนไปโลกอื่น ก็คือโลกที่มีแค่เราสองคน you are better than another girl คือหมายความว่าเธอเนี่ยเป็นมากกว่าผู้หญิงคนอื่นๆ บนโลกใบเนี้ยก็คือพิเศษกว่าคนอื่น special กว่าคนอื่น มีบางทีที่แพ้ทาง แพ้ทางใครคะแพ้ทางสาว Hop in with this first car อันนี้ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไร หวังว่าฉันจะได้อยู่บนรถกับเธอเป็นคนแรกอย่างนี้ป่ะ first car ไม่แน่ใจว่าแปลถูกหรือเปล่านะ หมายถึงว่าแบบว่าเนื้อร้องร้องแบบนี้หรือเปล่านะ แพ็คใส่เธอใน bag คนเก่าเธอ act แต่ไม่ใช่ rap star เก็บเธอใส่กระเป๋า เฮ้ย นี่ค่าหมกศพปะเนี่ยค่าหันศพปะเนี่ย แล้วก็ไว้ใน bag ในกระเป๋า คนเก่าเธอมัน act อะมัน acting เยอะ มันแบบมัน act art อะเออ คือไม่ใช่ rap star แต่มึงอยาก act อะพาเธอเดินด้วยกันผมใส่ Timberland Timberland มึงชอบนะมึงเคยบอกหว่องว่าผมอยากให้หว่องใส่ Timberland แต่หว่องบอกว่าหว่องเป็นคนตัวเล็กคือใส่ Timberland มันจะดูตัวตันหรือเปล่า ไม่ใช่ตัวจริงแต่ใช้ inner แฟนคือหมายถึงว่าไปด้วยกันคือไม่ได้เป็นแฟนกันไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันเงี้ยอ่ะไม่ได้เป็นตัวจริงแต่เป็น feel แฟน เธอดูสดใสแม้ไม่มีฟิลเตอร์ damn <laughs> อันนี้ชอบตัวนี้คือทุกคนแหละทุกวันนี้มันก็ใช้ไอฟิลเตอร์ IG ถูกไหม ใส่ให้เห็นไม่ได้เห็นหน้าจริงอ่ะเป็นฟิลเตอร์ IG ที่ใส่ไปนะคะให้ดูสวยนะคะอันนี้เธอดูสดใสแม้ไม่ใส่ฟิลเตอร์เธอก็ดูสดใสเธอก็ดูสวยในข้างรักนะเราแม้ว่าสุดท้ายเราก็ต้องไป do you understand หมายถึงสุดท้ายเราก็ต้องไปอ่ะเธอก็เข้าใจดีนะว่าสุดท้ายมันก็คือไม่ได้ตัวจริงก็คือต้องแยกย้ายกันนี่แบบไปแอบไปเที่ยวกิ๊กปะเนี่ยต่อไปท่อนฮุกเนาะแล้วก็ท่อนของ OGANIC ฟาร์มมีแค่ฉันและเธอแค่สองคนในโลกที่มันช่างหมองหม่นตอนที่ได้เจอกับเธอเล่นเอาฉันเผลอหัวใจก็ร้อนรนมีแค่สองคนเท่านั้นค่ะเราไปเที่ยวด้วยกันไปอยู่ด้วยกันมีแค่สองคนในโลกที่มันหมองหม่นเนี่ยมันก็จะทำให้มีความสุขมากขึ้นสดใสทุกอย่างสดใสจากหมองหม่นมันสดใสพอเจอกับเธอเนี่ยมันทำให้หัวใจฉันตึกตักตึกตัก14 ครั้งผู้หญิงคนนี้คือใช่เธอคงได้พบเจอคนมากมายแต่คงไม่มีใครเอาผมลงว้าวเธอเจอผู้ชายมาเยอะมากแต่ไม่มีใครเหมือนผมไม่มีใครเอาผมลงได้แต่อย่าให้เขาเข้ามาย่างกายก็อย่าให้คนของเธอมาย่างกายในชีวิตผมผมขอได้ไหมเธอนะครับทุกคนผมขอได้ไหมเธอนะครับทุกคนคือหมายถึงขอผู้หญิงคนนี้เหรอผมขอได้ไหมคนที่จีบเธอผมขออย่างนี้เหรอโอ้ baby girl เธอน่ะสวยดีใช่ค่ะพี่ผมสวยเนาะบิ๊กเนาะช่วยมองค้อนทีมันทำให้เธอดูเซ็กซี่มองค้อน เซ็กซี่ไหมคะเป็นเหมือนบ้าคนบ้าบูมเป็นเหมือนคนบ้าเราก็คล้ายกันฉันก็ happy พอเราต่างคนต่างมีอะไรที่เหมือนกันเนาะฉันก็มีความสุขไม่มีเธอในตอนนี้มันทำให้ใจฉัน lonely พอไม่มีเธอแล้วอะมันทำให้เงียบเหงาอยู่คนเดียวเปลี่ยวเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะคะ Are you feeling me คุณเข้าใจความรู้สึกของฉันไหมอะก็ประมาณนี้เนื้อร้องคือบูมฟังอีกมุมอะเหมือนกับแบบว่าแอบแฟนไปเที่ยวปะเป็นกิ๊กกันอย่างงี้ปะไม่ใช่ตัวจริงแต่ใช้ inner แฟนอะเป็น feel แฟนอะเหมือนการที่แอบตัวจริงไปเที่ยวหรือไงไม่แน่ใจนะแล้วก็คล้ายๆมีฟอร์มความสุขชั่วครั้งคราวแต่มันก็ happy อะแต่อันนี้บูมเข้าใจผิดอะไรก็ขอโทษด้วยนะคือหรืออาจจะเป็นแค่การแอบรักผู้หญิงคนหนึ่งก็ยังไงถ้าบูมเข้าใจผิดเลยก็ขอโทษด้วยนะจบไปแล้วนะคะเพลงนี้เพลงขนส่งเป็นเพลงน่ารักน่ารักนะคะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนทำเพลงออกมาเยอะนะน้องไนท์เจอกันค่ะ